คลิปวิดีโอนี้มาเล่าถึงชาตัวใหม่อีกตัวหนึ่ง เป็นโลกุ้ยเหมือนกัน เพียงแต่ว่าตัวนี้เนี่ยชื่อว่าเหล่าชู่โลกุ้ยนะ ชื่อก็คือเป็นใช้ต้นเก่าใช่ไหมครับ ก็คือใช้ชา ที่อายุมากกว่า สามสิบ ปีมาผลิตเป็นเหล่าชู่โลกุ้ยนี้นะครับ ก็จะมีความแตกต่างจากตัวเจิ้งเหยียนก่อนหน้าในรายละเอียดนิดหน่อยนะฮะ เดี๋ยวเราให้ฟังกันก็คือ อันนี้ผมใช้ชงแบบกังกูแต่เลยฮะ รอบแรกก็คือล้างทิ้งนะครับ รอบต่อๆมาก็คือกินแบบปกตินะ โดยรวมนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เรียกว่าจะมีความนุ่มนวลนะครับ ฝาดน้อยกว่านะครับ กินแบบว่านุ่มๆเลยครับ อาจจะชงทนไม่เท่านะครับ แล้วก็ความเผ็ดเนี่ย ไม่เท่าตัวเจิ้งเหยียนโลกุ้ย แต่อย่างที่บอกมันรสชาติมันละมุนนะครับ ความหอมก็จะละมุนละมุน กว่านะฮะ สำหรับใครสนใจก็สามารถซื้อตัวนี้ได้นะครับ ห่อละ แปดร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งร้อย กรัมนะครับ ที่ทางช่องทางไหนก็ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องชาตราสิงห์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ